กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดนะครับเถ้าแก่น้อยโปเกมอนนะครับมาเราเพื่อไม่การเสียเวลามาเรามาเปิด กันเลยนะครับผม ห่อนี้กินมาแล้วนะโอเคแต่ยังมีการ์ดอยู่นะ มา โอเคนะครับผม จะได้ซ้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกัน ใบแรกนะครับผมจะเป็นใคร อุ้ยโหมีฟอยล์มาแล้วนะครับผมมีฟอยล์มาแล้วมีซ้ำหรือเปล่านะ เป็นอีวุยโอ้โหซ้ำนะครับผมอีวุยมีแล้ว ซ้ำอีกแล้วนะ โคตรเซ็งเลยนะ ใบที่สองครับผม ใบที่สองจะเป็นใคร เป็นโอ้โหยาดงนะครับผมยังไม่มีนะตัวนี้โอเคนะครับผม ซ้ำมาแล้วหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ได้หนึ่งใบโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ด้วยครับแล้วคลิปนี้สวัสดีครับ